ท่านผู้ชมเห็นข่าวนี้แล้วบ่สหรัฐอเมริกาเปิดปฏิบัติการทางการทหาร หรือว่าโจมตีเวเนซุเอลา คำถามก็คือเป็นหยังสหรัฐคือโจมตีเวเนซุเอลา มีจุดพิเศษอีหยัง สองประเด็นทุกคน ก็คือประเด็นแรก มีข่าวเนาะตามการรายงานข่าวว่า สหรัฐนี่โจมตีเรือเร็วในทะเลคาริบเบียน เนื่องจากสหรัฐก็อ้างว่าเรือเร็วนั้นใช้ลำเลียงยาเสพติดว่าซั่น และอันข้อหาที่สองเนาะที่สหรัฐตั้งให้ก็คือ ประธานาธิบดีของเวเนซุเอลานี่บ่ได้มาจากการเลือกตั้งแบบชอบธรรมว่าซั่น ด้วยสองข้อหานี้ก็เลยโจมตีประเทศเวเนซุเอลา มีระเบิดอยู่ในใจกลางเมืองอีกเด้ ข่าวล่าสุดเนาะว่าประธานาธิบดีพร้อมกับภรรยานี่ถูกควบคุมตัวออกนอกประเทศแล้ว และก็สหรัฐอเมริกาเองนี่พร้อมอ่าที่จะแถลงข่าวอยู่รัฐฟลอริดาตอนห้าทุ่มเวลาอ่าตรงกับประเทศลาวประเทศไทยนี่แหล้วเนาะห้าทุ่มของมื้อนี้ก็คือ สิบเอ็ดโมงกลางคืนทุกคนรอติดตามกันเด้อ อันนี้อิงตามข่าวสื่อช่องหลักของประเทศไทย